สวัสดีค่ะ สายกระเช้าสายบัวขอต้อนรับคุณเข้าสู่รายการ The Six Sense น้ำหอม 6 รายการของคนที่รักในความหอมและชื่นชอบในการสะสมขวดน้ำหอมจิ๋วค่ะสำหรับใน EP ที่ผ่านมาตอนศึก 12 ราศีน้ำหอมเสริมดวง 6 ราศีก็คือราศีกรกฎ กลิ่นคาราเมล กลิ่นขนม Viva La Juicy Juicy Couture ราศีสิงห์กลิ่น Ocean Vanilla Paco Rabanne Olympéa Aqua ราศีกันกลิ่นอัลมอนด์กุหลาบ Dior Hypnotic Poison ราศีตุลกลิ่นส้ม ใบไม้ Fresco Moschino ราศีพฤศจิก กลิ่นชาธัญพืช The Beach Burberry ราศีธนู กลิ่นสมุนไพรใบไม้ ใบหญ้ากลิ่นมะม่วง Eau de Cologne Hermès เพราะสายเกิดราศีสิงห์ค่ะ ขอเลือกน้องคนนี้ค่ะ Paco Rabanne Olympéa Aqua ให้ที่เป็นตัวจริงนะคะ กลิ่นน้ำวานิลาใสๆสดชื่น จะช่วยเสริมดวงด้านการเงินการงานให้ดีมีโชค กลิ่นน้องก็ดีด้วยค่ะ ใส่แล้วรู้สึกเป็นคนดีเป็นนางฟ้านางสวรรค์ค่ะ ช่วงเทศกาลต่างๆ หลายๆ คนก็มองหาของขวัญให้คนที่รักหรือคนที่รู้จักนะคะ น้ำหอมก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยค่ะ แต่จะเลือกอย่างไรให้เหมาะกับผู้รับวันนี้มีคำแนะนำมาจากช่อง Just the Road ตอน Best Gifts Designer Fragrance Buying Guide ข้อมูลต่างๆ อ้างอิงจาก Fragrantica ค่ะสำหรับ Fashionista สาวแฟชั่นทันสมัยผู้หญิงที่รู้จักแต่งตัว ช่อง Just the Road แนะนำไว้ก็คือ Libre Intense Yves Saint Laurent แต่ที่สายมีสะสมไว้นะคะเป็น Libre EDP กลิ่นก็เหมือนกันประมาณ 90% ค่ะ เขาเคลมว่าเป็นน้ำหอมใหม่ในตระกูลกลิ่น floral ที่ทั้งเท่และเซ็กซี่ ล้อมรวมส่วนผสมที่ปลูกในฝรั่งเศสและโมร็อกโก ผสมผสานกับความหรูหราของปารีส ความมีชีวิตชีวาของนิวยอร์ก และอยู่กึ่งกลางระหว่างความเป็นผู้หญิงและความเป็นผู้ชายค่ะ แนวกลิ่น Amber Fougère ซึ่งเป็นกลิ่นดั้งเดิมสำหรับน้ำหอมผู้ชาย Top Note ส้มแมนดาริน น้ำมันจากต้นส้ม ลาเวนเดอร์ blackcurrant Middle Note ลาเวนเดอร์ จัสมิน Orange blossom Base Note Madagascar vanilla Sandalwood Ambergris Musk ติดค่อนข้างทนค่ะ 6-8 ชั่วโมง เหมาะสำหรับสาวทันสมัย ไม่เด็กมาก กลิ่นโดยรวมทำให้เรารู้สึกว่าควรฉีด Libre ในวันที่ต้องการเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง เพิ่มความแพง เรียบหรู ดูสวยและรวยมาก ขวดประดับโลโก้ YSL ถูกพลิก ลงมาวางตะแคงให้เป็นการหลอมรวมระหว่างโลหะ แก้วและน้ำหอม มีเส้นสายรูปทรงเลขาคณิตที่คมชัด แถบโซ่สีทองถักพันรอบคอขวด ฝาทรงเหลี่ยมสีดำด้านบนลาดเอียง ช่วยเพิ่มความไม่สมดุลที่ดูเซ็กซี่มากค่ะ โดดเด่นด้วยกลิ่นของวานิลา หรูหราแบบอบอุ่นและอ่อนหวาน ดอกส้มที่เย้ายวนเพิ่มความเร่าร้อนให้กับน้ำหอม กลิ่นกลางจากดอกไม้ที่หอมหวนชวนลุ่มหลงเป็นความร้อนแรงที่ซ่อนอยู่ในดอกไม้ขาวค่ะ กลิ่นวานิลาและกรีเซวากับกลิ่นอำพันทะเลช่วยเพิ่มความคลาสสิกให้น้ำหอมมีความเท่และทันสมัย น้ำหอมสำหรับ Girly Girl ค่ะ สาวน้อยน่ารักที่มีความเป็นเด็กสาวหวานๆใสๆ Burberry Her Elixir de Parfum จาก Burberry คำเคลมเขาบอกว่ารวบรวมจิตวิญญาณแห่งมหานครลอนดอนที่บริสุทธิ์และมีชีวิตชีวา เป็นการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยแนวคิดของความอยากรู้อยากเห็น และการมองโลกในแง่ดี แนวกลิ่น Fruity Gourmand Top Note Strawberry Blackberry Middle Note Jasmine Base Note Vanilla Amber Sandalwood น้องเป็น elixir ที่เข้มกว่า Eau de Parfum ติดค่อนข้างทน 6-8 ชั่วโมง สื่อถึงผู้หญิงยุคใหม่ที่มองหาความตื่นเต้นและชอบความผจญภัย ให้ feel รักอิสระกลิ่นหอมมีความเข้มข้นและเย้ายวนมากขึ้น ขวดที่ดูเพรียวบางมาในสีชมพูครีมละมุนใจเสนอความเป็นผู้หญิงที่มีความน่าหลงใหล elixir ทำให้สีชมพูของขวดมีความเข้มข้นขึ้น เปลี่ยนเป็นสีขุ่นทึบซึ่งแสดงถึงความเข้มข้นของกลิ่นที่อยู่ภายในทำให้ต่างจาก Burberry Her ที่ผ่านมาค่ะ ตาม signature ของลายนี้เลยนะคะ โดดเด่นด้วยกลิ่นของเบอร์รี่สีแดง มะลิ วานิลา และอำพัน กลิ่นจะมีความ creamy อบอุ่นและหวานกว่าเดิม หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มิลเชคสำหรับสาวกของกลิ่นสตรอเบอรี่ต้องชอบแน่นอนค่ะ ความเข้มข้นพอๆกับ Burberry Her Intense ต่างกันตรงที่โน้ตของวานิลาและสตรอเบอรี่และไม่มีกลิ่นของ patchouli แบบดั้งเดิมค่ะ น้ำหอมสำหรับ Elegant Lady ผู้หญิงที่สง่างาม Infusion d'Iris จาก Prada น้ำหอมซีรีส์ Infusion เขาเคลมว่าในการปรุงแต่งของแต่ละครั้งก็เปรียบเสมือนการตีความบทกวีบทหนึ่ง มีส่วนผสมของธรรมชาติเป็นสัญลักษณ์ชิ้นหนึ่ง มาพร้อมกับกลิ่นหอมที่ผ่านกระบวนการผลิตน้ำหอมแบบโบราณ และปรับโฉมให้เป็นธรรมชาติ ให้มีความทันสมัยชัดเจนและเบาสบายค่ะ แนวกลิ่น Floral Woody Musk Top Note ดอกส้มเนโรลิ และส้มแมนดาริน Middle Note Iris Galbanum Mastic Base Note Intense หรือธูป Virginia Cedar Benzoin และ Vetiver คือหญ้าแฝก ติดทนปานกลางค่ะประมาณ 4-6 ชั่วโมง เหมาะสำหรับสาวทุกเพศทุกวัย เรียนมหาวิทยาลัยหรือทำงานก็ใช้ได้ค่ะ เข้ากับอากาศร้อนๆบ้านเรา เสริมความหรูให้คนฉีด บ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงที่มั่นใจและสดชื่น ใช้ได้ในเวลากลางวัน ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ โทนกลิ่นเป็นแนว Metrosexual ขวดรุ่น Infusion มีความเรียบง่าย ทรงสี่เหลี่ยมใสๆ เห็นน้ำหอมด้านในแสดงถึงความใสสดชื่นสะอาดเป็นธรรมชาติที่เข้าถึงได้ง่ายแต่ก็มีความทันสมัย เป็นแนวสบู่หรูหราตามสไตล์ของน้ำหอมปราด้า เปิดมาด้วยกลิ่นส้ม ดอกส้มกับดอกไอริส เหมือนสบู่กลีเซอรีนใสๆกลิ่นส้ม กลิ่นกลางจะมีความหอมของซีด้าจะเป็นความเย้ายวนติดหวานจางๆ ตีคู่มากับดอกไอริส กลิ่นท้ายจะมีความหอมนวลๆจากกำยานไม้หอม และมีความฉ่ำจากหญ้าแฝกขึ้นมาด้วยค่ะ น้ำหอมสำหรับ Classy gentleman สุภาพบุรุษใส่แล้วดูหล่อสุขุม Just the Rose แนะนำว่าเป็น Terre Hermès Original แต่สายมีสะสมไว้คือ Terre Gear ซึ่งคอลเลกชันแต่บอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของมนุษย์กับโลก เป็นบทสนทนาที่เรียบง่ายและกลมกลืนกับธรรมชาติคำว่าเกียร์แปลว่าน้ำแข็ง เขาเคลมว่าสำรวจดินแดนใหม่ที่มีความสดชื่นและความแข็งแกร่ง แนวกลิ่น citrus aromatic Top note มะนาว citron Middle note juniper berry และพริกไทยติมอร์ Base note เป็น woody และ mineral note ติดทนปานกลาง 4-6 ชั่วโมง เป็นน้ำหอมสำหรับผู้ชาย เริ่มต้นทำงานไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ที่มีความสุขุมสุภาพแข็งแกร่ง เหมาะกับเวลากลางวัน เพราะกลิ่นไม่หนักมาก ขวดเป็นขวดรีไซเคิลค่ะ รักโลกแบบยั่งยืน เป็นการผสมผสานระหว่างแก้วกับอลูมิเนียม ซึ่งเป็นวัสดุที่รีไซเคิลได้ทั้งสองชนิด ออกแบบให้รู้สึกเหมือนกับว่าตัดออกมาจากน้ำแข็ง แก้วและอลูมิเนียมขัดเงา จะทำให้นึกถึงน้ำแข็งที่ปกคลุมพื้นโลกอยู่ เป็นการผสมผสานความมีชีวิตชีวาของมะนาวและความสดชื่นของ juniper เข้ากับพลังของพริกไทยติมอร์ ให้ความรู้สึกแบบสายลมเย็นผสานกับความอบอุ่นของกลิ่นไม้และแร่ธาตุซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Terre Hermès Extravagant คำนี้แปลตรงตัวแปลว่าความฟุ่มเฟือย ฟุ้งเฟ้อ ก็น่าจะหมายถึงคนที่ดูหรูหราฟู่ฟ้าดูแพง น้ำหอมที่เหมาะกับคนประเภทนี้ก็คือ Black Orchid จาก Tom Ford ให้กลิ่นที่หรูหรามีรสนิยมและปลุกเร้าสัมผัส ผสานกลิ่นหอมหลักที่เข้มข้น ด้วยกล้วยไม้สีดำที่เปรียบเสมือนความทันสมัย และเครื่องเทศนุ่มละมุน ตัวแทนของความอมตะไร้กาลเวลา Fragrantica บอกว่าเป็นแนวกลิ่น Amber Floral สายว่ามีความเป็นกัวมองอ่อนๆ แนวกลิ่น Oriental Floral กัวมอง Top Note เป็น Truffle Gardenia Blackcurrant กระดังงามะลิ เบอร์กามอต ส้ม แมนดาริน เลมอน Middle Note เป็นกล้วยไม้ Spicy Gardenia Fruity Note กระดังงามะลิ ดอกบัว Base Note เป็น Mexican chocolate Patchouli วานิลา Intense Amber Sandalwood Vetiver White Musk ติดทนมากค่ะ 8-10 ชั่วโมง 2 สเปรย์ก็น่าจะพอนะคะ แม้ว่าจะเป็นน้ำหอมผู้หญิง แต่ผู้ชายหลายคนก็ใช้ จัดอยู่ใน top 10 น้ำหอมที่ใครใส่ก็ต้องหลงไหล กลิ่นให้ความรู้สึกหลายมิติ น่าค้นหา เหมาะกับการใส่ออกเดทออกงานราตรีค่ะ ขึ้นชื่อว่า Secret of Night นะคะ มาในดีไซน์สุดหรูหราเท่แบบน่าครอบครองมากค่ะ มาพร้อมกับขวดสีดำด้าน กับสลักสีทอง นึกถึงเดรสสีดำ ส้นสูงแหลมๆ เปรี้ยวๆ มีเสน่ห์ลึกลับ ใครเป็นสายสดชื่นต้อง buy เลยค่ะ เพราะเปิดมาแน่นสุดเลยค่ะ มาด้วยกลิ่น jasmine truffle วานิลา blackcurrant กระดังงา สักพักได้กลิ่นไม้และกลิ่นกล้วยไม้กรุ่นๆ ผสมกับแนว warm spicy เผ็ดๆ ช่วงปลายเป็นกลิ่นช็อกโกแลต amber วานิลา patchouli มีความ dark และมีความแน่นเสมอต้นเสมอปลายมากค่ะ It all สำหรับผู้หญิงทุกคนค่ะ Nomade Natural Eau de Parfum by Chloé เป็นการเล่าเรื่องผ่านกลิ่นหอมบริสุทธิ์จากธรรมชาติ 100% Vegan Perfume กลิ่นล่าสุดจากแบรนด์ Chloé ที่สะท้อนถึงเสน่ห์ของสาวนักผจญภัยผู้มีความปรารถนาในการออกเดินทางไปเผชิญโลกกว้างเพื่อตามหาความหมายของชีวิต แนวกลิ่น Amber Floral Top Note เป็นเดทหรืออินทผลัม และ Mirabelle ลูกพลัมสีเหลือง Middle Note เป็นดอกมะลิและดอกฟรีเซีย Base Note เป็นวานิลา sandalwood และ oakmoss ติดค่อนข้างทน 6-8 ชั่วโมง เหมาะสำหรับสาวๆที่ชอบความหอมหวานแต่ไม่คุณหนูจ๋า ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อย เป็นกลิ่นที่เหมาะกับใส่ไปนั่งคาเฟ่ในสวนสวยๆ ใส่เดรสขาวชุดผ้าลินิน ดูเป็นมิตรกับสัตว์ตัวเล็กตัวน้อย จินตนาการถึงการเดินเล่นท่ามกลางทุ่งดอกมะลิที่มีลมพัดโชยกลิ่นหอมมาเตะจมูกเบาๆ นอกจากน้ำหอมจะเป็นวีแกนแล้วนะคะ ขวดและแพ็กเกจของน้ำหอมก็ยังรักโลกด้วยค่ะ ด้วยการใช้วัสดุแบบรีไซเคิลทั้งขวดและกล่องกระดาษที่ใส่น้ำหอม ซึ่ง Nomade เป็นอีกกลิ่นหอมที่ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการช่วยลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม และยืนหยัดในเรื่องของกระบวนการผลิตอย่างยั่งยืนค่ะ หวานฟลอรัลเย็นๆจากจัสมินและฟรีเซียเป็นโทนดอกไม้ไทยๆค่ะ สายนึกไปถึงดอกพญาสัตบรรณหรือดอกตีนเป็ด หลายคนอาจจะไม่ชอบนะคะ แต่ถ้าไปต่อได้กลิ่นช่วงปลายๆก็จะมีกลิ่นวานิลาครีมติดผิวอ่อนๆ ดูเป็นผู้หญิงสวยๆ ดีเลยค่ะ น้องจิ๋วทั้ง 6 กลิ่นในวันนี้นะคะ ก็คงจะเป็นแนวทางในการเลือกน้ำหอม เพื่อที่จะเป็นของขวัญให้ถูกใจผู้รับได้นะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้า สายจะมาเฉลยว่าน้ำหอม 6 กลิ่นของวันนี้ จากตัวจิ๋วใครจะได้เป็นตัวจริง มีข้อติชมข้อเสนอแนะ หรืออยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องน้ำหอมจิ๋วแวะมาพูดคุยกันคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ